ไปดูในมุมเศรษฐกิจกันบ้างก็แล้วกันนะคะ เรื่องค่าแรง 400 บาท ซึ่งตอนนี้เขาก็ขึ้นไปแล้วในบางจังหวัดนะคะ ที่ผ่านคณะกรรมการไตรภาคีกันทั้ง3ฝ่ายเนาะ
อา
ฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง ฝ่ายรัฐ แต่ไม่ได้ขึ้นทั้งประเทศ แต่คนที่ไม่ได้ขึ้นก็อาจจะอยากทวงถามว่า อ้าว แล้วที่ผ่านมาสัญญาว่าจะขึ้นทั่วทั้งประเทศเนี่ย เราก็อยากจะได้กับเขาบ้างเนี่ย มีโอกาสจะเป็นไปได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่านักการเมืองก็ไปสัญญาเขาไว้แล้วใช่ไหม แต่ว่าทำไมตอนนี้พอจะขึ้นจริงๆกลับบอกว่าขึ้นทั้งประเทศไม่ได้ เมื่อวานเขามีการประชุมกันนะคะ เขามีการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดค่าจ้างกัน มีปลัดกระทรวงแรงงาน ปลัดบุญสงฆ์ทัพชยุทธเป็นประธานในการประชุม คือก็จะมีการพูดคุยกันในวาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ประธานบอร์ดค่าจ้าง แจ้งให้ทราบ เรื่องของการรายงานการประชุมค่าจ้าง แล้วก็เรื่องของการรับทราบผลการประกาศค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทในบางพื้นที่เมื่อ 1 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ ตอนนี้เนี่ย มีจังหวัดที่ได้ขึ้นค่าจ้างไปแล้วเนี่ยนะคะ อยู่แค่บางจังหวัดเท่านั้นนะคะ มีภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง แล้วก็อำเภอเกาะสมุย สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีนี่แค่อำเภอเกาะสมุยอย่างเดียว ไม่ใช่ทั้งจังหวัดนะคะ แล้วก็มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในแต่ละจังหวัดไป ก็ไม่ได้เท่ากันหมดทั้งประเทศ ทีนี้ นักข่าวก็ถามถึงว่า เอ๊ะ แล้ว แนวทางนะคะ แนวทางที่จะ บรรเทา มีมาตรการในการบรรเทานายจ้างหรือสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบหลังจากขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทไหม คุณบุญสงฆ์ก็บอกว่า ทางบอร์ดค่าจ้างก็ได้มีการพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือนายจ้าง โดยจะหารือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาจจะมีมาตรการลดหย่อนภาษีลดค่าน้ำค่าไฟลดค่าน้ำมันเหล่านี้เป็นต้น แต่ว่า ฟังแบบนี้แปลว่ายังไม่ได้คุยนะคะ ถึงมาตรการในการบรรเทานายจ้างและก็สถานประกอบการ
อืม
แล้วก็ยังบอกอีกว่าทั้งนี้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะเห็นตัวเลข 400 บาททั่วประเทศได้ เนื่องจากเป็นดุลพินิจของบอร์ดค่าจ้าง และเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจในแต่ละช่วงไตรมาสของประเทศ ซึ่งไม่สามารถจะการันตีได้ว่าจะเห็นตัวเลข 400 บาททั่วประเทศภายในปี 69 70 หรือปีต่อๆไปในอนาคตค่ะ โดยจะมีการประชุมบอร์ดค่าจ้างทุกๆเดือนเพื่อรับฟังความเห็นและพิจารณาเพื่อความเป็นธรรมและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แต่ก็เป็นการเหมือนเป็นการออกมายืนยันแล้วว่าการันตีไม่ได้นะ 400 บาททั่วประเทศเนี่ย 6970 หรือปีต่อๆไปแล้วก็การันตีไม่ได้ว่าจะ 400 บาททั่วประเทศ ชัดนะคะ ชัดนะคะ
จบข่าว จบข่าวเลยนะเลิกคิดเลิกฝันเลยเพราะว่า
จบค่ะ ค่ะ
คือ ข้าราชการเขาก็พูดได้แค่นี้แหละ นะ เพราะการขึ้นค่าจ้างเนี่ยมันอยู่ที่ไตรภาคีนะ3ฝ่ายส่วนนักการเมืองก็มีหน้าที่หาเสียงกันไป ชาวบ้านก็ไม่ทันก็ไปหลงเชื่อไป นะ มันก็ต้องเป็นบทเรียนนะต่อไปใครพูดค่าแรงเนี่ยว่าจะเท่านั้นเท่านี้ทั่วประเทศนะถ้าเลือกเรานะ มันเป็นไปไม่ได้การขึ้นค่าแรงมันต้องเป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจ ไม่ใช่ขึ้นตามลมปากนักการเมือง นะ เนี่ยนะอ้าว Facebook เพิ่งเข้าได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีปัญหาแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับเพิ่งเข้าได้จนรายการจะจบแล้วอะ โอ้นะไม่รู้เป็นอะไรนะอันนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณมากเลยคุณผู้ชมเนี่ยพยายามกันอย่างเต็มที่เลยนะ <chuckles> คือเขาบอกว่า Facebook มันสนุกตรงที่ว่ามันตอบโต้คอมเมนต์กันได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ เช้าๆก็เป็นที่รู้กันนะถ้ามันไม่ได้ปุ๊บเราเข้ามาดูกันทาง YouTube นะครับ